ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นายทวี สิทธิจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโพ เกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2506 สมรสกับนางอุดร สิทธิจันทร์ มีบุตรธิดา2คน ประวัติการศึกษา นายทวี สิทธิจันทร์ สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิชาเอกภาษาไทย จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการแนะแนว จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ นายทวี สิทธิจันทร์ บรรจุรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2529 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านแก้ง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับ 5 โรงเรียนบ้านโนนม่วงท่าพลับพลาประชาสรรค์ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ปีพุทธศักราช 2544 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านป่าตองหนองงู ปีพุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าตองหนองงู ปีพุทธศักราช 2550 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระต่ายโนนสวัสดิ์ ปีพุทธศักราช 2561 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโพ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการทั้งหมด 37 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับสูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา ท่านผู้อำนวยการทวี สิทธิจันทร์ ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทางด้านการครองตน ครองคน และครองงาน ดำรงชีวิตอยู่บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงานราชการ ท่านได้บริหารสถานศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีความวิริยะอุตสาหะ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ใช้หลักเหตุผลในการบริหารงาน มีความห่วงใย เอื้ออาทร ต่อผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างสม่ำเสมอ โดยเปิดโอกาสให้ครูมีเสรีภาพในการคิด และการจัดระบบบริหารโรงเรียน โดยการนำระบบคุณธรรมมาใช้ และเป็นผู้ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาโดยเคร่งครัด ในวาระที่ท่านได้เกษียณอายุราชการในครั้งนี้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้อำนวยการทวี สิทธิจันทร์ ประสบแต่ความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงเทอญ
ทุกคำบ่นว่า
ท่านคือครูผู้ให้ไม่หน่ายหนี
คือความปรารถนาดี
สร้างคุณงามความดีทุกสถาน
ใช้ความเมตตาปราณี
อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน
คอยชี้หนทางเดินให้
ครบถึงกาลงานเกษียณที่เพียรมา
ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย
คุณความดีของท่านมิลืมเลือน
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา
เป็นคนผู้ให้
ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา
วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์
ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
จากจิตวิญญาณของ แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ